อีกแล้ว มึงโยนขึ้นอากาศเพื่อกูคนเดียวตลอ้ดเลย
โอ ย มึงจะไปสนใจดีว่ามันทำไมวะแทง
แทงสนใจดีว่าดีว่าสนใจแต่ฉันโอเคเลิศกูรับกรรม
โหมีพิมพ์ด้วยนูบ ดี พี เอส
มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
This ends now. That's two.
เนี่ยเมื่อกี้มันยังมองหน้าดีว่าอยู่เลยเห็นไหม
ลองดีกับกูเหรอ
ชนะว่ะเฮ้ย ไอ้เท่
Precision and
ไอ้เหี้ยชนะเฉยสัตว์
Show them our superiority.
อ้าว ไอสัตว์
อืม
ไอรีเปอร์ตัวนั้นน่ะที่แทงที่ท้าพวกกูแพ้นี่นะ
ใช่เหรอ
เออ
ยอนเติ้ลยอนเติ้ล ไอ้สัตว์ ทักทายดีเหลือเกินอ้าวไอ้สัตว์
อืมดีแล้วมึงไปอยู่ฝั่งข้าง พอกูฆ่ามึงเสร็จกูจะไปย่อใส่มึงด้วย
เงี้
โดนกูแน่
ย่อย่อย่อใส่มัน
นี
ย่อ่ นูพี พี เอส อ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะนูบไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูพาวะเนื้อเดือดเนี่ย
นูพี พี เอสเหรอไหนมึงลองไม่ให้มันเก่งเหมือนปากพูดเลย
เดี๋ยวกูช่วยเลยมาไอ้สัตว์ Reaper ว้าวไหนกูเอาด้วย
มัน
โลกนินจานี่หว่าความแค้น
ไม่รู้จักความเจ็บปวดหรอกไม่รู้หรอก
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
เอ้ ย
หาตัวล็อกในบ้าน
เฮ้ยแบ็คไหวมันอ่ะ
โอ้อยู่ตั้งไกล กูได้ยินเสียงตีนมากูก็รอแล้ว
รอกระทืบ
ทำที่อะไรทำที่อะไรฮะ
ถอยมานะที่เราตาย โหยแบ็คเอาสุดจริงๆไล่ยิงไอ้ที่ริปเปอร์อย่างเดียว
ตายแล้ว
เรียบร้อย เฮีย
สะบัดกล้องเลยย่อมันไม่ชัดพอ
โอ้ยโอ้ย
อีไปแล้ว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 ที่รถที่รถ อีแล้วนี่
นี่
ไล่ยีแบ็คไหมไล่ยีแบ็ค
ว้าว
เฮีย
กวนตีนไอ้เหี้ยมันเจอกวนตีนกว่าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย damage มันน้อยสุดสองสามรอบที่มันมากูดู damage แม่งน้อยสุดทุกรอบเลยนะเว้ย
นั่นแหละเก่งตรงไหน
ไอ้เหี้ยมันน้อยกว่าเหมยอีกอย่างมั้งไง
ก็น้อยกว่าเหมยจริงตั้งสองเท่า
เออ
เมื่อกี้ย่อไปแล้วหมุนจอแล้วยิงสามศพมารอบนี้มา
ไอ้
กูเอาให้ครบอ่ะ
ไอ้สัส
ย่อแล้วยิงสามศพเลย
แบบนี้อ่ะ บูบูลลี่สัตว์นะ
เหี้ยทีมมาได้ ไม่
เหยียดเหยียดหยามเหี้ย ไอ้เหี้ยขนาดนั้นน่ะโกรธอะไรขนาดนั้นน่ะ
หน้ามันไส้อะ
เฮ้ยโดนหลุม
ตาย
เดี๋ยวที่สุดกูฮะสุดยอดจริง
สัตว์
ไอ้อยู่หลังนะไอ้อยู่หลัง
อุ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ปวดเนี่ย
ไปไปที่เจ็ดเค
จ่ายจ่าย
ขอตึกอีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยยิงยิงซ้ำกูอีก ไอ้เหี้ย
มันกดออกไปแล้ว
ออกไปก่อนเลยออกไปก่อนเลยเว้ย ออกไปเลยอ่ะดูดิออกคนแรกไอ้สัส ไอ้สัส
มึงเก่งตรงไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย ออกคนแรกอ่ะ
Avoid Reaper for ไม่ทันแล้วเฮ้ยไม่ช้าไปน้องกู avoid มันแล้ว
ฝั่งนู้นพิมพ์ด้วยนะฝั่งนู้นคนพิมพ์ด้วยนะ
กูนี่แหละเป็นคน avoid มันก่อนมันไปอยู่กับมึง
ไอ้เหี้ย ฝั่งนู้นพิมพ์ด้วยนะ